สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ เลขแนวทางเลขเด็ดเลขดังมีหลายสำนักมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้เป็นเพียงแค่ในการนำเสนอตัวเลขเพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ มาดูของมิสเตอร์บอลใบแท้นะคะ ใบนี้นะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า ของแอดมิสเตอร์บอลนะคะ ชุด สาม ตัวก็จะมี แปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ห้า สาม สอง ห้า แปด หก สอง หนึ่ง หก สอง ชุด สอง ตัวก็จะมี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง นะคะ หวยรวยล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า ให้ล่างนะคะ ชุด สอง ตัวล่างนะคะ ก็จะมี สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด สาม แปด สาม นะคะ หวยไทยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า ชุด สาม ตัวก็จะมี สาม หก เจ็ด แปด สี่ ห้า แปด เจ็ด สี่ ชุด สอง ตัวก็จะมี หก เจ็ด สี่ ห้า แปด ห้า แล้วก็ เจ็ด สี่ นะคะ แพนแพนพารวยนะคะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ ให้เด่นหนึ่งนะคะ ก็จะมี หนึ่ง มี สี่ มี หก มี เก้า นะคะ จัดชุด สอง ตัวก็จะมี หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ชุด สาม ตัวก็จะมี เก้า สี่ หนึ่ง นะคะ เด่น หก นะคะ เด่น หก กับเด่น เก้า นะคะ ชุด สอง ตัวก็จะมี สี่ หก เก้า สี่ จัดชุด สาม ตัวก็จะมี ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า อัดรูด เก้า หนักๆนะคะ ชุด สอง ตัวก็จะมี เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ชุด สาม ตัวก็จะมี ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า สี่ แอดตาคมแดนลำดวนนครนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ เลขไทยนะคะ ชุด สอง ตัวก็จะมี สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ฟัน สอง เจ็ด นะคะ ชุด สาม ตัวก็จะมี สอง สี่ ห้า สอง สี่ หก สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด เน้นๆนะคะ ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ เก้า บนเน้นๆ สี่ เจ็ด นะคะ ชุดสองตัวนะคะบนเน้นๆสี่เจ็ดนะคะ หนุ่มบอระบือนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะชุดสองตัวก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เก้าสี่นะคะ ของแนนนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะเต็งโต๊ะสิบหกชุดนะคะ ก็จะมีชุดสามตัวก็จะมีหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่เก้า ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าเก้านะคะชุดสองตัวก็จะมีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะของแนนนะคะ ลอตเตอรี่ซันนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะชุดสามตัวก็จะมีห้าเก้าสาม สามแปดห้าชุดสองตัวก็จะมีเก้าสี่ เจ็ดแปดนะคะ แมงปอนะคะหวยแมงปอนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะ บนล่างนะคะชุดสามตัวนะคะก็จะมีเจ็ดเจ็ดเจ็ด สี่หนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งเจ็ด สี่แปดเจ็ด สามหนึ่งแปดชุดสองตัวก็จะมีหนึ่งห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้า หนึ่งห้า ห้าสี่ เจ็ดห้า ห้าสาม เจ็ดสอง แปดห้านะคะ หวยแมงปองวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะอีกชุดหนึ่งนะคะ บนชุดสามตัวบนก็จะมีเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าสาม แปดหนึ่งสี่ แปดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ หนึ่งเก้าสี่ชุดสองตัวบนล่างก็จะมีเก้าสี่ เก้าสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์สี่ แปดสี่ เจ็ดสี่ สามศูนย์ แล้วก็สามแปดนะคะ เอดาวเหนือนะคะของแท้นะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะบนให้เด่นห้านะคะชุดสามตัวก็จะมีแปดห้าสอง เก้าห้าสอง ศูนย์ห้าสองชุดสองตัวบนก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์นะคะล่างนะคะล่างให้เด่นเก้านะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีเก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าศูนย์นะคะ ของเอดาวเหนือนะคะของแท้นะคะ งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะของโจ้นะคะชุดเน้น ก็จะมีเก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า รัฐบาลไทยล่างหางเดียวให้ สามเก้า นะคะ ของแอดบนดินแผ่นฟ้านะคะ กรกาลสินธุ์นะคะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ ถล่มเจ้ามือ ชุดสองตัวบนก็จะมี สามหก ชุดสามตัวบนก็จะมี แปดสามหก ชุดสองตัวล่างก็จะมี เก้าสาม นะคะ แอดพหัสนะคะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า รัฐบาลไทยนะคะ ให้ เก้าหกหนึ่ง นะคะ หวยสุรีนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า รัฐบาลไทยให้เด่น เก้า นะคะ ชุดสองตัวก็จะมี สองเก้า สามเก้า สี่เก้า เจ็ดเก้า ชุดสามตัวก็จะมี เก้าสองเก้า สี่เจ็ดเก้า เจ็ดสามเก้า กัน สี่เจ็ด สามเจ็ด นะคะ ของแม่สุรีนะคะ แพนแพนพารวยนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ ให้เด่นหนึ่งนะคะ ก็จะมีหนึ่ง มีสี่ มีหก มีเก้านะคะ เด่นหนึ่งชุดสองตัวก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะคะ ชุดสามตัวก็จะมี เก้าสี่หนึ่ง นะคะ เด่นสี่นะคะ ชุดสองตัวก็จะมี สี่หก เก้าสี่ นะคะ ชุดสามตัวก็จะมี ศูนย์เก้าสี่ นะคะ แอดสิบเก้านะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ ชุดสามตัวก็จะมี เก้าเจ็ดสาม เก้าหนึ่งสาม นะคะ ชุดสองตัวก็จะมี เจ็ดสาม เก้าสาม หนึ่งสาม นะคะ ของแอดสิบเก้านะคะ มานำโชคนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ เด่นบนมีสี่ มีสอง มีหก นะคะ ชุดสามตัวบนก็จะมี สี่สองหก สองหกสี่ หกสี่สอง นะคะ เด่นล่างนะคะก็จะมี แปด มีสาม มีเจ็ด นะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมี แปดสาม สามเจ็ด แล้วก็ เจ็ดแปด นะคะ แม่อ้วนนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า วิ่งสู้ฟัด มีเก้า มีเจ็ด มีหนึ่ง ลูด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์กับหนึ่งนะคะ ลูด ชุดสามตัวก็จะมี สองศูนย์สาม สองเจ็ดหก เก้าศูนย์สาม เก้าหกเจ็ด ชุดสองตัวก็จะมี ศูนย์สาม เจ็ดหก หนึ่งสาม ศูนย์เจ็ด เก้าเก้า หนึ่งเจ็ด นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ของแม่อ้วนนะคะ มาวิ่งนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้า วิ่งเอ้ยวิ่งบนให้สองมาแน่นะคะชุดสองตัวบนก็จะมีสองหนึ่ง สองสี่ชุดสามตัวบนก็จะมีหนึ่ง สอง สี่นะคะวิ่งล่างสามมาแน่ชุดสองตัวล่างก็จะมีสามหนึ่ง สามหกนะคะ งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าเม็ดเดียวให้ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ หนึ่งสองสี่ สี่สองหนึ่งนะคะถูกไม่ถูกก็ขออภัยนะคะรวยรวยรวยนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะ หนูผีพเนจรนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้ารัฐบาลไทยล่างให้เด่นเก้านะคะชุดสองตัวล่างก็ จะมีเก้าเจ็ดนะคะ ลุงแป้นนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะ ชุดสามตัวก็จะมีห้าสองเก้าชุดสองตัวก็จะมีเก้าสอง สามเจ็ด สี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ด สามตัวท้ายนะคะก็จะมีเก้าแปดแปด ห้าแปดสองนะคะ แหวนเพชรนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะให้เด่นห้าบนนะคะเลขท้ายสามตัวก็จะมีแปดห้าสี่ แปดห้าเก้าเลขท้ายคู่บนนะคะก็จะมีห้าสี่ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าห้านะคะของเดอะซันนะคะ องค์อินนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าโบยบินนะคะเด่นเก้ากับสี่นะคะชุดสองตัวก็จะมี สองเก้า สามเก้า ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะคะหนึ่งสี่ สามสี่ ห้าสี่ หกสี่ แปดสี่นะคะ ปู่เจ้าสมิงพรายนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะ ด่วนแม่นยำนะคะให้เด่นสามนะคะชุดสองตัวก็จะมีสามหนึ่ง แปดหนึ่งนะคะ ป้าจัดป้าจัดให้นะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าให้เด่นหนึ่งนะคะ ชุดสองตัวก็จะมีหนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะคะ วันวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าดาวใต้นะคะล่างให้เด่นหกนะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีหกศูนย์ หกสามนะคะ พรเทพนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะ ล่างเด่นหนึ่งนะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีหนึ่งเจ็ ด หนึ่ง เก้า นะคะ เพชรอุดรนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าวิ่งล่างให้ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมีสามศูนย์นะคะ งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะรับล่างนะคะเด่นล่างให้เจ็ดกับเก้านะคะให้เด่นเจ็ดนะคะดับล่างห้านะคะชุดสองตัวล่างนะคะก็จะมีเจ็ด สอง แปด เอ่อ เจ็ด แปดนะคะ เด็ดบนนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะให้เด่นสามนะคะชุดสองตัวบนก็จะมีสามหนึ่ง สามห้านะคะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะเหนือใต้สองชุดนะคะทุกงวดท้าพิสูจน์นะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าให้เด่นห้านะคะชุดสองตัวก็จะมีห้าสอง ห้าสามนะคะ ถ้าไม่เคยถูกหวยดูใบนี้นะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะสูตรหนึ่งให้เด่นหนึ่งกับสองนะคะสูตรสองให้เด่นแปดเด่นเก้าเด่นศูนย์นะคะ จัด ชุดคู่ล่างนะคะก็จะมีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองแปด สองเก้า สองศูนย์นะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะชุดเน้นนะคะ ชุดสองตัวบนก็จะมีสองสามชุดสามตัวบนก็จะมีหกสองสาม ล่างนะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีสี่หกนะคะเน้นนะคะ ยอดธง วี ไอ พี งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าวิ่งบนให้หนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งนะคะชุดสามตัวบนก็จะมีห้าแปดหนึ่งชุดสองตัวบนก็จะมีห้าหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ ยอดธง วี ไอ พี ชุดล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งล่างให้เด่นสี่นะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีหกสี่ เจ็ดสี่นะคะ หวยผีน้อยนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าเด่นบนนะคะ ให้เด่นสามนะคะชุดสามตัวบนก็จะมีห้าสามหกชุดสองตัวบนก็จะมีสามห้า สามเจ็ดนะคะ หวยผีน้อยงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าเด่นล่างนะคะให้เด่นสองนะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีสองเก้า สองเจ็ดแล้วก็สองแปดนะคะ ดวงเศรษฐีบนนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะบนให้เด่นหกนะคะวิ่งเงินล้านนะคะสามตัวบนก็จะมีเก้าหกสามนะคะ ดวงเศรษฐีงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าล่างนะคะให้เด่นเก้านะคะวิ่งเงินล้านชุดส่งตัวล่างก็จะมีเก้าเจ็ดนะคะ แปดเซียน วี ไอ พี งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งบนเจ็ดนะคะชุดสองตัวบนก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าชุดสามตัวบนก็จะมีห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเก้านะคะ แปดเซียน วี ไอ พี ล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งล่างให้หกนะคะเด่นหกนะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีหกศูนย์ หกสาม หกแปด หกเก้านะคะ กบชัยโยงวดที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะบนให้เด่นห้านะคะชุดสองตัวบนก็จะมีห้าแปด ห้าเก้าชุดสามตัวบนก็จะมีสามเก้าห้านะคะ กบชัยโยล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะล่างให้เด่นศูนย์นะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ เพชรก้างวดที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งบนให้เด่นเก้านะคะชุดสามตัวบนก็จะมีแปดห้าเก้าชุดสองตัวบนก็จะมีสองเก้าห้าเก้านะคะ เพชรเก้าล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งล่างให้เด่นแปดนะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีแปดหนึ่ง แปดเก้านะคะ งามเลิศบนนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งบนให้เด่นสองนะคะชุดสามตัวบนก็จะมีเก้าเจ็ดสองชุดสองตัวบนก็จะมีห้าสอง เจ็ดสองนะคะ งามเลิศล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งล่างให้เด่นห้านะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีห้าแปด ห้าเก้านะคะ ใบเตย วี ไอ พี งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งบนให้เด่นเจ็ดนะคะชุดสามตัวบนก็จะมีสองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสองนะคะ ใบเตย วี ไอ พี วิ่งล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้า ให้เด่นศูนย์นะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ ทะเลใจบนนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งบนให้หกนะคะชุดสองตัวบนก็จะมีหกสาม หกสี่ชุดสามตัวบนก็จะมีเเจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่ นะคะ ทะเลใจล่างนะคะให้เด่นห้านะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะ ยาย่า วี ไอ พี บนนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งบนให้เด่นแปดนะคะชุดสามตัวบนก็จะมี ห้าสองแปด ห้าสามแปดนะคะ ยาย่า วี ไอ พี ล่างนะคะ วันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งล่างเด่นเก้านะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีห้าเก้า เจ็ดเก้านะคะ ไม้เอกนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งบนให้เด่นสี่นะคะชุดสามตัวบนก็จะมีเก้าศูนย์สี่ชุดสองตัวบนก็จะมีศูนย์สี่ หนึ่งสี่นะคะ ไม้เอกล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะวิ่งล่างให้เด่นหนึ่งนะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะ เทพทันใจ วี ไอ พี นะคะบนนะคะให้เด่นบนสามนะคะชุดสองตัวบนก็จะมีสามห้า สามเจ็ดชุดสามตัวบนก็จะมีเก้าสามห้า เก้าสามเจ็ดนะคะ เทพทันใจ วี ไอ พี ล่างนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะล่างให้เด่นเจ็ดนะคะชุดสองตัวล่างก็จะมีศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะ พันธงบนนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าให้เด่นห้านะคะ ชุดสองตัวบนก็จะมีห้าเก้านะคะ คู่เดียวงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าให้เด่นเก้านะคะชุดสองตัวก็จะมีเก้าสองนะคะ น้องสาวนะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้าให้เด่นห้านะคะชุดสองตัวก็จะมีสามห้า แปดห้า เก้าห้านะคะชุดสามตัวก็จะมีสองสามห้า สองเก้าห้านะคะ สรุปอาจารย์นิวสล็อตโต้นะคะงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกห้านะคะให้เด่นห้ากับหกนะคะ ชุดสามตัวก็จะมีแปดหนึ่งห้า สามหกศูนย์นะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวให้เด่นห้ากับศูนย์นะคะชุดสองตัวก็จะมีสองห้า เจ็ดห้า แปดห้า สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์นะคะ เลขทอง วี ไอ พี งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ บนให้เด่นสามนะคะ ชุดสองตัวบนก็จะมี สามสอง สามเจ็ด นะคะ แปดเซียน วี ไอ พี นะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ เด่นบนให้หนึ่งนะคะ ชุดสามตัวบนก็จะมี สี่หนึ่งสาม สองหนึ่งแปด ชุดสองตัวบนก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งแปด เด่นล่างนะคะ สองให้สองนะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมี สองห้า แล้วก็สองเก้านะคะ เฮงเฮงนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ บนนะคะ เด่นเจ็ดนะคะ ชุดสองตัวบนก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ชุดกันก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะคะ ภูผาทองงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ วิ่งล่างให้เด่นสองนะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมี สองสาม สองสี่ นะคะ แชมป์นักคิดนะคะ พิชิตเงินล้านนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ ให้เด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ ชุดสามตัวก็จะมี ศูนย์สามหก หนึ่งห้าแปด นะคะ สูตรอาจารย์พันทิพย์นะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ เด่นบนให้ห้ากับหกนะคะ ชุดสามตัวบนก็จะมี แปดห้าหนึ่ง สามศูนย์หก นะคะ เด่นล่างนะคะก็จะมีห้ากับศูนย์นะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมี สองห้า เจ็ดห้า แปดห้า สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดศูนย์นะคะ แม่นมากนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ ให้เด่นหกนะคะ สูตรใหม่นะคะ ชุดสองตัวก็จะมี หกสาม หกแปด นะคะ ราชาโชคนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ วิ่งเจ็ดบนนะคะ ชุดสองตัวบนก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ วิ่งแปดล่างนะคะ ชุดสองตัวล่างก็จะมี แปดห้า แปดเก้า นะคะ คุณหญิงนะคะ สิบหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ ให้เด่นห้ากับเก้านะคะ เก่งจริงนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นะคะ เจ้าแม่ทองมานะคะ ให้เด่นสามกับเก้านะคะ ตัวเดียวให้เก้านะคะ ชุดสองตัวก็จะมี สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า ชุดสามตัวก็จะมี สามห้าเก้า สามสี่เก้า นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ หากพูดผิดพลาดประการใดหรือมีเสียงแทรกเข้ามาในวิดีคลิปวิดีโอก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า นี้นะคะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ